ผลงานครับพี่น้อง 9 ขีด เกือบฮอดโล เอามาชั่ง ปลาเข็ง ปลาเข็งเกือบใหญ่ส่ำฝาตาชั่ง ปลาเข็ง
ครึ่งโล ครึ่งโล
เกือบครึ่งโล สองโต พี่น้องเอ้ย มาทางพี้บัดนี้ หมานคือเก่าครับมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> พามายามเบ็ดมื้อนี้ มาเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ อู้ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ อู้ คือพันคักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ครับ โอ้โห สวยเลยครับพี่น้อง หมาน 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 แต้มแรกครับ ปลาค่อใหญ่เลย หมานแล้วมื้อนี้ จั่งใดก็หมานแท้ละ อันใดตัวใหญ่แล้ว ติดตามกันยาวๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามแหน่ เอาแล้วครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่ โอ้ย พันหญ้าอีกพี่น้องเอ้ย ให้มันไปพันอยู่หม่องใดล่ะ ขึ้นมา ค่อใหญ่ คือใหญ่แท้ เฮ็ดทรงปานปลาค่อใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หมานๆ ครับ <coughs> เอาแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว <coughs> อย่าเกาะติล่ะ โอ้ย นี่ ใส่สวยวะพี่น้องตัวนี้ ใส่ได้ ใส่ได้ เต็มมือครับพี่น้อง สวยงามครับ เหยื่อฮวกครับนี่ หมาน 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 พี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ใสสวยอีกแล้วพี่น้อง สวยงามเลยครับ ฮวกทำงานแล้ว เหยื่อฮวกทำงานแล้วครับพี่น้อง แจ๋ว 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 เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอ้ย หญ้าคือเกาะดีแท้พี่น้องเอ้ย งามครับ สวยงามครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มา นี่ แต้ม สวยๆ มาเบิ่งทางนี้บัดนี้ ทางนี้ก็ถืกพี่น้อง อย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้นหำ อย่าดิ้น คือพันดีแท้ หญ้านี่ <coughs> นี่ครับ ถืกคู่เลยพี่น้องเอ้ย หมานแล้ว หมานแล้วพี่น้อง เหยื่อฮวกครับ หมานแน่นอนช่วงนี้ สวยๆ ครับ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว <coughs> คันจมน้ำเลยอันนี้ อยู่เห็นบ่ คือเงียบแท้ โอ้ อยู่ อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ ค่อ ใส่สวยครับ ใส่สวย ใส่สวยครับ โอ้ เอาแล้วพี่น้อง คันจม คันจม เดี๋ยวสิให้เซียนเราลงไปเบิ่ง ให้เบิ่ง <coughs> อยู่ให้บ่ น้องเอ้ย มีโตบ่
มิด
มิด อิมซิม โอ้ย พลาด พลาดพี่น้อง มาบ่ทัน ใช่สิแม่นปลาดุกใหญ่แหละนี่ ได้ปลาดุกใหญ่มาสองสามตัวแล้วเพิ่นน่ะ <coughs> เอาพี่น้องมาเบิ่งของเซียนตีครับมื้อนี้ โอ้ เบิ่ง เบิ่งปลาดุก พี่น้องเอ้ย ปลาดุกสองสามตัว มีแต่ตัวส่ำแขน คักของเราอยู่มื้อนี้ เมียเราบ่ด่าแล้วมื้อนี้ <laughs> มาแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว อย่าโดด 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 มันสิหลุด สวยๆ ครับพี่น้อง สวยๆ สวยๆ สวยงามเลยครับ หมาน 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 โอ้ หมานอีกแล้วพี่น้อง ตัวน้อย ตัวน้อย หมานคือเก่าแหละ น้อยใหญ่ก็หมานแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว อ่ะ สวยเลยครับตัวนี้ ตัวนี้สวยครับ เต็มมือเลยครับพี่น้อง สวยงาม สวยงามครับ หมาน หมาน มันคือเก่าพี่น้อง หมานอีกแล้วพี่น้อง ฮะ ก็มันพันดีแท้พี่น้องเอ้ย ตัวน้อย ตัวน้อย ตัวน้อยครับ รอบนี้ มาแล้วพี่น้อง ปลาดุกมาแล้ว มาแล้วปลาดุก กินฮวกด้วยครับนี่ ปลาดุกก็กินฮวกคือกันไหมพี่น้อง แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ แต่ก็หมานแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้ว ใส่สวยครับพี่น้อง มาอีกแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้ว พี่น้อง เอาแล้ว อยู่หม่องใดเนาะ ได้ยินแต่เสียง โอ้ อยู่ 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 พี่น้อง อยู่ โอ้ สวยเลยครับ อุ้ย ส่ำแขนเลยพี่น้องตัวนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว ย่างผ่านไปเบิ่งหนึ่งเองพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงพวพระ พวพระ หมาน หมานครับ ใสสวย หมาน หมานแล้ว หมานแล้ว พี่น้อง ได้ยินเสียงดิ้นมาแต่ไกลเลย เอาแล้ว เอาแล้ว อยู่ทางพี้ครับ ดิ้นอยู่ทางพี้ โอ้ ใสสวยพี่น้อง สวยงาม สวยงามครับ หมานครับ มาอีกแล้วพี่น้อง ค่อน้อยพี่น้องเอ้ย ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก อุ้ย พันจมเลยดิ พันแฮงแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ พันคักพันแน่เลย พันคักพันแน่แท้พี่น้อง โอ้โห ปลาดุก โอ้ ไซส์ใหญ่เลยครับ ปลาดุกเต็มมือเลยครับพี่น้อง สวยงามครับ ได้ยินเสียงดิ้นแล้วพี่น้อง เสียงดิ้นมาแต่ไกล ใส่สิแม่นปลาค่อใหญ่พี่น้อง ปลาค่อใหญ่อีหลี ปลาค่อใหญ่อีหลีครับ แต่ว่าคือพันมุ่นแท้ พันมุ่นแท้พี่น้อง โอ้โห โอ้ สวยครับ ค่อใหญ่ครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว พี่น้อง มาแล้ว โอ้ เบิ่งเอาครับ ใหญ่บ่พี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว อย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้นหำ หำอย่าดิ้น โอ้โห พันคักแท้เนี่ย โอ้ หลุดพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้แล้ว หมานๆ ครับ โอ้ เอาอีกแล้วพี่น้อง ยินเสียงดิ้นมาแต่ไกล สงสัยสิแม่นปลาค่อใหญ่อีกแล้ว โอ้ อีหลี อีหลี ค่อใหญ่พี่น้อง โอ้โห ตกน้ำ ปลาค่อใหญ่อีกแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว โอ้ เสียงดิ้นมาแต่ไกลเลยพี่น้อง อ้วนตับ งามครับ หมานๆ ครับ ดิ้นอีกแล้ว เอา ใส่สวยครับ โอ้ หลุด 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 พี่น้อง หลุด หลุด ขาด โอ้ บ่ได้แล้ว คันมาช้านี่บ่ทันแท้ พี่น้องเอ้ย หมาน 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 ใส่สวยครับ ได้ยินเสียงดิ้นอีกแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงดิ้นอีกแล้ว ค่อใหญ่อีกแล้วบ่ งามครับ ใส่สวย ใส่สวยครับพี่น้อง ใส่สวย ใส่สวย แจ๋วเลยครับมื้อนี้ โอ้ มารอบดึกครับพี่น้อง คือแล้ว คือแล้ว รอบเดียวครับ มีแต่ตัวใหญ่เลย เต็มแยงเลยพี่น้องเอ้ย คือแล้ว คือแล้วครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว ได้ยินเสียงดิ้นแล้ว สวยงามครับ ไซส์สวย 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 ไซส์เต็มมือ หมาน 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 พี่น้อง เฮ้ย นี่ คือเลยครับรอบนี้ หมาน หมานครับ แล้วพี่น้อง หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้ว โอ้ย มันเกาะยังไง โอ้ มาอีกแล้วพี่น้อง เก็บเบ็ดแล้วครับนี่ รอบสุดท้าย คือสิแม่นโตสุดท้ายแล้วตัวนี้ ใส่สวยครับ ได้ฮอดหอยครับ พี่น้องเอ้ย พุ่น หอยเชอรี่ ได้หลายแล้วแหละ พอได้ก้อยแล้ว หมานหมานครับ เบิ่งปลาหมอครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เออ ปลาหมอ ปลาหมอนาเด้อครับนี่ บ่แม่นปลาหมอเลี้ยง อีบอีพ่อเอ้ย บ่แม่นมันไปใส่ในสระเขาเลี้ยงมาบ่นี่
ตัวนี้ ตัวนี้แทก
โอ้ เบิ่ง เบิ่ง ให้เอาปลาค่อใหญ่ออกมาเบิ่งแหน่ นี่ครับ ของเซียนเล่ครับ เปิด เปิดลงอีก เปิดแยง โอ้ เบิ่งครับ ปลาค่อใหญ่ ใส่โล ใส่โลพี่น้อง โอ้ มันคือหมานขึ้นได้แต่ตัวใหญ่ๆ เถอะวะ ปลาเข็งกันใหญ่
โอ้ จบ
โอ้ ได้หลายอยู่ครับ 2 โลผ่าน หมานหมานครับมื้อนี้ เก็บของกลับบ้าน พบกันโอกาสหน้าครับพี่น้อง
ปีหน้าครับ
นี่ครับ ยอดรวมเมื่อคืนครับ พี่น้อง หมานอยู่ครับ หมานอยู่ ได้หลายอยู่ 3 โลได้อยู่ เบิ่งปลาค่อใหญ่ ปลาค่อมีแต่ตัวงามครับ นี่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง มีแต่ตัวงาม นี่ปลาดุก แฮงใหญ่กว่าปลาค่ออีก ปลาดุก พี่น้องเอ้ย งามอีหลี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำครับพี่น้อง
เย็ด